ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner รถ SUV ขนาดกลางที่หลายคนรอคอยรุ่นใหม่ โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Fortuner มาในดีไซน์ที่ดูทันสมัยแข็งแกร่งและพร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ตั้งแต่การขับขี่ในเมืองไปจนถึงการเดินทางไกลหรือการผจญภัยในเส้นทางที่ท้าทาย ทำให้ Fortuner ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของคนที่ต้องการรถ SUV ที่ทั้งใช้งานจริงและมีบุคลิกที่โดดเด่นบนท้องถนน ทันทีที่คุณเห็น สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ภายนอกจะให้ความรู้สึกภูมิฐานและทรงพลัง ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ให้แสงสว่างที่ชัดเจนและมีรูปทรงทันสมัย ส่วนกระจังหน้าได้รับการออกแบบให้ดูใหญ่และแข็งแรง เสริมบุคลิกของรถให้ดูดุดันยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังที่เฉียบคมทำให้ตัวรถดูมีมิติและทันสมัย ซุ้มล้อมีความแข็งแรงพร้อมล้ออัลลอยที่ช่วยเพิ่มบุคลิกภาพของรถให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีความชัดเจนทำให้ภาพรวมของ Fortuner ดูทรงพลังและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ตั้งแต่ถนนในเมืองไปจนถึงเส้นทางออฟโรด เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Fortuner คุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่หรูหราและใส่ใจในรายละเอียด วัสดุภายในถูกเลือกใช้คุณภาพดีทั้งแผงคอนโซลและเบาะนั่ง เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี แม้เดินทางไกลก็ยังรู้สึกสบายพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารได้เต็มที่ โดยเฉพาะผู้โดยสารด้านหลังที่มีพื้นที่ขาและศีรษะมากพอสำหรับการเดินทางเป็นกลุ่มหรือครอบครัว หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบเสียงให้คุณภาพดีช่วยเติมบรรยากาศในการเดินทางให้สนุกยิ่งขึ้น แผงหน้าปัดและมาตรวัดแสดงข้อมูลอย่างชัดเจน ทำให้ผู้ขับขี่รับรู้สถานะต่างๆของรถได้ง่ายขณะขับขี่ ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ถูกพัฒนามาให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและการลุยนอกเส้นทาง เครื่องยนต์ให้พละกำลังและแรงบิดที่เพียงพอสำหรับการเร่งแซงหรือการขับขึ้นทางลาดชันได้อย่างมั่นใจ การขับขี่บนทางหลวงรู้สึกมั่นคงและมีความนุ่มนวล ระบบเกียร์ทำงานลื่นไหลช่วยให้การขับขี่สะดวกสบาย พวงมาลัยควบคุมง่ายและระบบกันสะเทือนช่วยให้การขับผ่านพื้นถนนที่ไม่เรียบเป็นเรื่องสบาย นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ช่วยเพิ่มการเกาะถนนและความมั่นใจเมื่อขับในสภาพถนนที่ยากลำบาก ระบบความปลอดภัยของ Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มไม่แพ้รุ่นอื่นๆของ Toyota โดยมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่มีฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบแจ้งเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับภายในเมืองหรือการเดินทางไกลบนทางหลวง เทคโนโลยีภายใน สองพันยี่สิบหก Fortuner ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย ระบบ Infotainment ตอบสนองได้ไว รองรับการสั่งงานด้วยเสียงการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆทำได้อย่างราบรื่นช่องชาร์จ ยู เอส บี และระบบชาร์จไร้สายทำให้ทุกคนบนรถสามารถเชื่อมต่อและใช้งานอุปกรณ์ได้สะดวก ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกเย็นสบายในทุกสภาพอากาศ ในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ถูกวางตำแหน่งไว้ให้เหมาะกับคนที่ต้องการ เอส ยู วี ที่ครบเครื่องทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล แม้จะมีราคาสูงกว่ารถ เอส ยู วี ขนาดเล็กแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัย ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริง และพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner คือ เอส ยู วี ที่มีความแข็งแรงทนทานสะดวกสบายและปลอดภัยเหมาะกับครอบครัวคนที่ชอบลุยหรือผู้ที่ต้องการรถคันเดียวสำหรับใช้ในทุกวันและทุกโอกาส หากคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่พร้อมพาคุณไปได้ทุกเส้นทาง Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจและคุ้มค่าสำหรับปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ